อ้าว ให้พูดชื่อข้าก่อนข้าให้พรหนึ่งข้อ
ไปสวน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 
ไอ้โง่มานี่ เจ้าต้องการอะไร
ข้าอยากเลื่อนขั้น
เพียงข้าจะให้เจ้าเป็นหัวหน้าเทวดา
ท่านทำท่านทำอย่างนั้นไม่ได้สิ ไอเด็กนี่มันเป็นคนเด็กถ่ายเอกสารข้าเป็นรองเทวดามาตลอด ยี่สิบ ปี นี่ท่านจึงเป็นเจ้านายภาษาเลยเนี่ย
อ่า เจ้ากล้าเถียงข้าเหรอ
ข้าข้าแค่คิดว่ามันไม่แฟร์
นี่คือคำสั่งของข้า ข้าจะให้เจ้าไปล้างเท้า ที่ใต้เขาไกรลาศหนึ่งโกดปี
อ้า
ผ่านไปหนึ่งโกดปี
ณ ตีนเขาไกรลาส หลังจากที่นนทกโดนสาปจึงได้มาทำหน้าที่ล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดา
ตีนท่านเหม็นยิ่งนะ โอ้ย นี่ท่านเหยียบขี้มันเหรอท่าน อุ้ย ท่าน ท่านก็เหม็นเหมือนกัน โอ้ย ท่าน รองเท้าคุณนี่ ท่านเรารองเท้าไปไหน ตีนท่านก็เหม็นเหมือนกันท่านล้างตีนบ้างนะ อุ้ย ถ้าดังแป๊กจะดัง โอ้เทวดา
เมื่อนนทกถูกรังแกจนทนไม่ไหวจึงได้มีความคิดอยากไปขอพรจากพระอิศวร
ท่านพระอิศวร ข้ารับใช้ท่านมาช้านาน และข้าเองก็โดนเหล่าเทวดารังแก ข้าขอพรจากท่านได้ไหม
และเจ้าต้องการพรอะไร
ข้า ข้าต้องการนิ้วเพชร ที่ชี้ใครไปก็ตาย ได้ไหมท่าน
ไอ้ยักษ์โง่นี่มันทำงานมากี่ปีแล้ว
โกดปีครับท่าน
แล้วมันเท่าไหร่
สิบ
สิบล้านปี
สิบล้านปี โอเคงั้นเจ้างั้นข้าให้เจ้า
<laughs> ข้ามีแล้วนิ้วเพชรของข้า
เฮ้ยวันวันนี้นนทกมันหายไปไหนเนี่ย ลางานป่ะ เอาวันดีนนทก
พวกมึงพวกมึงรังแกกูมึงตายซะไอ้เหี้ยนี่ตายตายเลยมึงด้วยมึง ตายให้หมดเลยมึง พวกมึง นิ้วนิ้วของข้า นี่มันทำได้จริงๆเหรอเนี่ยไอ้ชี้เทวดาตาย เชื่อ เชื่อไม่อยากจะเชื่อเฮีย เฮีย พระเยซู
พระอิศวรท่านจำได้ไหมพรนิวเพชรที่ท่านเคยให้นนทกไป นิวเพชรที่ชี้ใครไปก็ตาย ตอนนี้นนทกได้ใช้นิวเพชรนั้นฆ่าเทวดาบนสวรรค์ไปมากมายเหลือเกิน
ฮะ ข้าไม่เห็นจำได้เลย ตุ๊ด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  นารายณ์ มาหาข้าหน่อย
เอามาแล้วลูกพี่ มีอะไรส้วมตานอีกแล้วเหรอ
ตันหน้าเต้
เฮ้ย
ข้าจะให้เจ้าข้าจะให้เจ้าไปจัดการยักษ์ตัวหนึ่ง
ชื่อนนทกใช่ไหมข้าเห็นมันใช้พรชั่วร้ายทำลายข้าเทวดาเต็มเกลื่อนเมืองเลย
แล้วเจ้ารู้ได้ไง
ก็ข้าเดินผ่านทางมา
แล้วเจ้ามีแผนยังไงที่จะให้จัดการนนทก
อ่าให้พระนารายณ์แปลงเป็นนางอัปสรและไป เต้นต่อยั่วยุนนทก ครับ
ข้าว่าแผ่นนี้น่าสนใจดีข้าซื้อ
ข้าก็ซื้อเสียงเหมือนกัน ข้าจะให้เจ้าแปลงเป็นนางอัปสร และใช้เขาโง่ๆของแกแทงเข้าที่ท้องมัน
ข้าน่าสนดีข้าทำแล้วกัน
โอเค
ตอนนี้ข้าปวดมือแล้ว
โอ้ เชี่ยเฮ้ยนิ้วก็สวยดีนี่หว่า
ท่านนิวเพชร ท่านคิดว่าเอ่อที่ข้าชี้เทวดาตายไปทั้งหมดเนี่ย ท่านคิดว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
ข้าคิดว่ามันเหมาะสมมากเลย เพราะว่าเทวดาชั่วต้องตายหมดแล้ว
โอเคข้ารู้สึกผิดละอืม
นนทกจ๋า
นนทกรู้สึกถูกแล้วนนทกยืน
ถ้าอยากถ้าอยากมีอะไรกับฉันต้องเต้นอะไรกับฉันเพราะคู่ของฉันต้องเต้นรำเป็น
ข้าไม่อยากเป็น
โอ๊ย เฮ้ย ข้าพระนารายณ์
ฮะเดี๋ยวพันอะไร ท่านมาทำอะไรที่นี่
ข้าเดินเดินเล่นน่ะ
ฮะ นี่ท่านมาเดินเล่นแถวนี้เนี่ยนะ
ใช่ข้าไม่มีอะไรทำข้าเลยมาแกล้งเจ้าเล่นเฉย
ฮะ เมื่อกี้ท่านว่ายังไงนะ
ข้ามาข้ามาเดินเล่นข้ามาแกล้งเจ้าเล่นเฉยข้าเห็นเจ้าทำอะไร
ไม่ถ่ายแล้วเฮียเจี๊ยบถ่ายเถอะ
โอ๊ย ข้ารู้นะที่ท่านแปลงเป็นผู้หญิงมา ท่านต้องการหลอกข้าใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ ท่านเห็นว่าข้า เป็นแค่ยักษ์ล้างเท้าโง่ๆเหรอที่ข้ามีนิ้วเพชร และข้าชี้เทวดาตายเพราะเทวดา มันชั่ว ท่านไม่เห็นเหรอ ข้าถูกรังแกมาตั้งนานเท่าไหร่ ท่านก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
ข้าเพิ่งมาเองนะ เป็นไงล่ะ ไป
ใครดันใครดัน
ข้าจะ
ท่าน ท่าน ท่าน
ข้าหล่อใช่ไหมล่ะ
ท่าน กระดาษเครื่องที่ตายไอ้เหี้ย ท่าน ท่านยังหลอกข้า ชาติหน้ามีจริงข้าจะขอเกิดเป็นยักษ์มียี่สิบมือและมีหัวแหลมๆเพื่อที่จะแทงท่าน ให้ตายไปเลย
งั้นข้าขอเกิดมีแค่สองมือสองเท้า แล้วก็มาเกิดลงกับโลกมนุษย์ของเจ้า
ได้
มึงเศร้าอะไรเนี่ย
งั้นเออเออเออนี่ท่านยังไม่ฆ่าข้าจริงๆเหรอ นี่ท่านจะปล่อยข้าไว้อย่างนี้จริงๆเหรอ ฆ่าหน่อยก็ดี อุ้ย
เจ็บจริงได้ไง ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลุ่มหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าอันเนี้ยเป็นอ่าตรงตามธีมยังไงธีมของเราปีนี้ก็คือวัฒนธรรมไทยใช่ไหมฮะ สรุปสั้นๆให้เพื่อนๆฟังซิว่ามันตรงกับธีมยังไง กรรมการจะได้ให้รางวัลได้ถูก
สำหรับการแสดงในชุดนี้นะครับ ผมคิดเอยเอ่อทางกลุ่มของพวกผมนะครับ นำเอ่อ การแสดงเรื่องรามเกียรติ์นะครับมานำมาดัดแปลงในฉบับของพวกผมเอง ซึ่งอาจจะแบบ นั่นแหละครับ เอ่อดูจากแอนิเมชันช่อง Pasulol นะครับบางท่านอาจจะรู้จัก ซึ่งมันเป็นเอ่อการ์ตูนนะครับ ใช่ครับ มันเป็นแบบเกรียนครับ ซึ่งตัวรามเกียรติ์นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นวัฒนธรรมไทยอะครับ เพราะว่าตัว เราได้รับอิทธิพลมาจากทางอินเดียครับ ซึ่งตัวรอสองของท่านรอสองครับ ก็ได้มาดัดแปลงเพื่อเป็นวรรณกรรมไทยในเรื่องหนึ่งและถูกนำมาสอนในเอ่อ ใช่ครับในวิชาภาษาไทย ก็คือ สอนให้รู้จัก บทกลอนเนี้ยครับ ที่ว่าท่านได้ประพันธ์ขึ้นมา แล้วก็บทเหล่านี้ครับ เป็นเพียงส่วนหนึ่งครับผม
โอเค ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับรามเกียรติ์ฉบับดัดแปลงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะคั่นเวลาด้วยการอ่านความในใจนะฮะ เขาเรียกอะไรนะ เปิดใจใช่ไหม